ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าใจเบาลงนิดนึง ไม่ใช่เพราะทุกอย่างดีขึ้น แต่เพราะคุณไม่แบกเหมือนเดิมแล้ว ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ นั่นไม่ใช่เรื่องเล็กเลย นั่นคือสัญญาณของอิสรภาพทางใจ ตลอดหลาย EP ที่ผ่านมา เราได้ค่อยๆเห็นว่า อะไรบ้างที่ทำให้ใจเราเหนื่อย ความรู้สึกผิดที่ไม่จำเป็น การใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นพอใจ การติดอยู่กับอดีต การโทษคนอื่นเพื่อรอให้เขาเปลี่ยน และเมื่อคุณค่อยๆวางสิ่งเหล่านั้นลง แม้มันยังไม่หมด แม้มันยังไม่สมบูรณ์ ใจคุณจะเริ่มมีพื้นที่ว่าง พื้นที่ที่ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องแบกใครไว้ตลอดเวลา ในหนังสือ YourErroneousZones ไม่ได้พูดถึงอิสรภาพ ในแบบที่ยิ่งใหญ่หรือหวือหวาเลย แต่อิสรภาพในเล่มนี้ หน้าตาเรียบง่ายมาก คือวันที่คุณพูดไม่โดยไม่ต้องโกรธ เลือกตัวเองโดยไม่ต้องรู้สึกผิด ปล่อยบางอย่างไปโดยไม่ต้องเกลียดใคร อิสรภาพแบบนี้ไม่ต้องมีใครเห็น แต่ใจคุณรู้ว่ามันจริง ประโยคนึงในหนังสือที่เราชอบมาก คือแนวคิดนี้ค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนใหม่ แค่หยุดเป็นคนที่คุณไม่ใช่ คุณไม่ต้องเข้มแข็งกว่าเดิม ไม่ต้องคิดบวกกว่าเดิม ไม่ต้องดีขึ้นในสายตาใคร แค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง และเคารพใจตัวเองมากขึ้น เท่านั้นก็พอแล้ว ชีวิตที่เป็นอิสระ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความเจ็บปวดอีก แต่มันหมายความว่า คุณไม่เพิ่มความเจ็บ ด้วยการทำร้ายตัวเองซ้ำๆ คุณยังรู้สึกได้ ยังเสียใจได้ ยังเหนื่อยได้ แต่คุณไม่ทอดทิ้งตัวเองเหมือนที่ผ่านมา คำถามสุดท้ายสำหรับการกลับบ้าน ก่อนจบ EP นี้ เราอยากชวนคุณถามใจตัวเองเบาๆนะคะ วันนี้คุณวางอะไรลงไปแล้วบ้าง และมีพื้นที่ไหนในใจที่คุณอยากดูแลมากขึ้น ไม่ต้องรีบตอบออกมาค่ะ แค่รับรู้ก็เพียงพอแล้ว ถ้าซีรีส์ YourErroneousZones ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองเหมือนเดิม ขอให้คุณเก็บความรู้สึกนี้ไว้ ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนชีวิตทันที แต่เพื่อกลับมาหาตัวเองได้ง่ายขึ้น ทุกครั้งที่หลงทาง ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้กับ Chrissy Happy Vibes พื้นที่เล็กๆ ที่คุณไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องดี แค่เป็นตัวเองก็พอแล้ว